โยโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภควตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภควโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภควันตังสธัมมังสสังฆังอิเมหิสกการเรหิยะถาระหังอโรปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนพันเตภควาสุจิราปรินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา อิเมสกการเรทุกตาปันนาการภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคารตังหิตายสุขายะอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หันธรรมยังพุทธสาภควโตปุปภาคณมการังกโรมาเส นะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หันธรรมยังพุทธานุสตินยังกโรมาเส ตังโคปนะภควันตังเอวังกัลยาโนกิติสโท อภุกโตอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ ธรรมยังพุทธาภิคิวิตังกโรมาเส พุทธวรหันตวรตาทิคุณาภิยุโต สุทธาภิยานกรุณาหิสมาคตโต โพเทสิโยชุชนะตังกมรังวสุโร วันทามหังตมรณังศิรสาชิเนนทังพุทโธโยสัพพปานินังสารนังเขมมุตตมังปฐมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนัง พุทธัสสะหสมิทาโสวพุทโธเมสามิกิสโรพุทโธตุขสคาตาจวิทาตาจหิตัสสมิพุทธัสสะหังนิยาเทมิสรีรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจาริสมิพุทธเสวสุโพธิตังนัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชนะวัฏเทยังสัทุสาสเนพุทธังเมวันธมาเนนะปุญญังปสุตังอิทาสัพเพปิอันตรยามิสุงตตเตตสา กายเยนวาจายาวเจตสาวาพุทเทกุกมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคันหตุอาจยันตังการันตเรสังวริตุงวะพุทเท หันธรรมยังธัมมานุสตินยังกโรมาเส สุปฏิปันโนภควโตสาวกสัง สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหินติ หันธรรมยังธัมมาภิคีวิตังกโรมาเส สวากขาตตาทิคุณโยควเสนะเสยโย โยมาคปะกปริยติวิโมคเพโท ธัมโมกุโลกปตนาตถทาวิธารีวันทามหังตมหรังวรธรรมเมตังธัมโมโยสัพพปานินังสารนังเขมมุตตมังทุติยานุสติทานังวันทามิตังสีเรนัง ธัมมัสสะหสมิทาโสวธัมโมเมสามิกิสโรธัมโมตุขัสสคาตาจวิทาตาจหิตัสสมิธัมมัสสะหังนิยเทมิสรีรันชีวิตันจิทังวันทันโตหังจริสามิธัมมเสวสุธัมมตังนัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชนะวัฏเทยังสัตุสาสเนธัมมังเนวันธรรมเนนะปุญญังปสุตังอิทาสัพเพปิอันตรยามิสุงตตเตตสา กายเยนวาจายาวเจตสาวาธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหตุอาจยันตังการันตเรสังวริตุงวธัมเม หันธรรมยังสังขานุสตินยังกโรมเส สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคาราเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ หันธรรมยังสังฆาภิขีวิตังกโรมาเส สัทธัมมโชสุปฏิปฏิคุณาทิโยโต โยธาปิโทอริยปุคารสังฆเสโท ศีราธิธรรมปราสยกายจิตโต วันทามหังตมริยานาคนังสุสุทังสังโฆโยสัพพปานินังสารนังเขมมุตตมังตติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหังสังฆสาหสมิทาโสวสังโฆเมสามิกิสโรสังโฆตุขัสสคาตาจวิทาตาจหิตัสสมิสังฆสาหังนิยาเทมิสรีรันชีวิตันจิทังวันทันโตหังจริสมิสังฆโสปฏิปันนตังนัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวจนะวัฏเทยังสัตุสาสเนสังฆังเมวันทนานัญญปุญญังปสุตังอิทาสัพเพปิอันตรยามิสุงตัตเตตสา กายเยนวจายาวเจตสาวาสังคีกุกมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหาตุอาจยันตังการันตริสังวริตุงวสังเค นะโมพุทโธโสภควาอิติปินะโมบุญญฤทธิอิติปิโสภควาสุคโตอรหังโสปิติอินะโมพุทโธโสภควาอิติปินะโมบุญญฤทธิอิติปิโสภควาสุคโตอรหังโสปิติอินะโมพุทโธโสภควาอิติปินะโมบุญญฤทธิอิติปิโสภควาสุคโตอรหังโสปิติอินะโมพุทโธโสภควาอิติปินะโมบุญญฤทธิอิติปิโสภควาสุคโตอรหังโสปิติอินะโมพุทโธโสภควาอิติปินะโมปุญญฤทธิอิติปิโสภควาสุคโตอรหังโสปิติอิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภริตวานะเมตังสเมตาภทันตาวิคิตจิตตาปริตังพนันโตสักเคกาเมจารูเปคิริสิขารตเตจันตริเควิมาเน ทีเปราเทตคาเมตรุวนาคหาเนเคหวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุชาราธาระวิสาเมยขคันทัปปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันโต ธัมมสวนการโรอายัมพทันตาธัมมสวนการโรอายัมพทันตาธัมมสวนการโรอายัมพทันตา สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอภยาปชาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้อาฆาตพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ มาตาปิตุคุณังอหังวันทามิ ครูอุปชาอาจาริยคุณังอหังวันทามิ